สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์นะครับ ยกตัวอย่างการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ใน ชีวิตประจำวันกรณีของนักฟุตบอลนะมีลูกฟุตบอลลูกนี้นะครับ ซึ่งวางอยู่บนสนาม แล้วก็จู่ๆก็มีโรนัลโดมาจากไหนไม่รู้กระโดดมายุ่งมาเนี่ย โรนัลโดเตะลูกบอล ทำมุม ซีต้ากับแนวระดับนะครับ ก็ได้ระยะทางตามรูปเดี๋ยวย้อนกลับให้ดูหน่อยครับ เมื่อกี้ ปึ้มกระโดดมาย่องเตะปึ้ง นี่คือทิศทางการเคลื่อนที่ แบบโปรเจกไทล์ง่ายๆ ถ้าคิดในชีวิตประจำวันนะครับ เมื่อกี้ลองดูเส้นทางของการเดินทางนะครับ ลูกบอลเดินทางจากตัวนี้ คือโค้งโค้งโค้งมา ถึงตำแหน่งนี้ครับ ตัวแปรที่สำคัญในเรื่องของการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ก็จะมีอยู่ 3 ตัวแปรก็คือเวลานะครับ เวลา ที่ใช้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ความสูงตัวนี้เราให้เป็นระยะความสูงเราให้เป็น sy แล้วกันนะครับ ระยะตามแนวแกน y กับระยะทางตามแนวแกน x อันนี้เราให้เป็น sx ซึ่งโจทย์ก็จะถามหา3อย่างนี้นะครับ เรามาดูแล้ววิเคราะห์รายละเอียดอีกทีนะครับ จากรูปนี้ลูกบอล เคลื่อนที่ทำมุมซีต้ากับแนวระดับ แล้วสิ่งที่มันคงที่คือ ความเร็วตามแนวแกน x สังเกตว่าเส้นนี้ v แนวแกน x จะคงที่เสมอนะคงที่ ยกเว้นจะมีแรงต้านอากาศแต่ว่าส่วนใหญ่โจทย์ในระดับนี้ก็จะให้ความเร็วในแนวแกน x นี้มีค่าคงที่ ส่วนค่าที่เปลี่ยนไปคือความเร็วในแนวแกน y แกน y เปลี่ยน เนื่องจาก ถูกแรง g กระทำ จากความเร่งเนื่องจากแรงดึงดูดของโลกกระทำเนี่ยทำให้ความเร่งในแนวแกน y จะมีค่าลดลงเรื่อยๆ จนถึงตำแหน่งนี้ ความเร็วในแนวแกน y จะมีค่าเป็น0ครับ ซึ่งเราก็จะเป็น จุดที่ใช้ในการวิเคราะห์หาสูตร ในของการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ หลักของการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ก็คือเป็นการเคลื่อนที่2มิติ โดยความเร็วในแนวราบนี้จะมีค่าคงที่นะครับ แล้วก็ การเคลื่อนที่ในแนวดิ่งจะมีความเร่งเท่ากับ g นะครับโดยมีทิศทางของ g ชี้ลงนะ เราก็วิเคราะห์จากสูตร ความเร็วพื้นฐานนะ ใน1มิตินั่นแหละ แต่ว่าเราเพิ่มเป็น2มิติ ถ้าเป็น2มิติก็จะมีแกน x แกน y ซึ่งถ้าเป็นแกน y เนี่ยจะมีความเร่งก็เลยได้สูตรตามสูตรนี้ครับ สูตรของความเร่งพวกนี้ ay ay ส่วน ay ก็คือ g นั่นเองนะครับ g ส่วนแกน x เนื่องจากเป็นความเร็วคงที่ ก็กลายเป็น sx เท่ากับ vx คูณ t vx เนี้ยถ้าเราแตกแรงของโปรเจกไทล์ถ้าโปรเจกไทล์เคลื่อนที่อย่างนี้นะครับทำมุมซีตากับแนวระดับ อันนี้เป็น u ถ้าแตกแรงทับมุมนั้นตัวนี้ ux จะได้เป็น u cos theta u cos theta ส่วนแตก uy แตกแนวแกนนี้นะครับ มุมซีตาอยู่ตรงนี้นะครับ มุมซีตาตรงนี้ uy ก็ได้เป็น u sin theta ซึ่งเราก็จะวิเคราะห์รายละเอียดของสูตรในหน้าต่อไปนะสไลด์ต่อไป เรามาดูนะครับ สเต็ปแรกต้องการหาเวลาซะก่อน หาเวลาวิเคราะห์จากสูตรของเราก็คือ vy เท่ากับ uy บวก gt แต่ว่าเนื่องจาก g ชี้ลงก็กลายเป็นลบ gt ตัว t นี่ใช้เดียวกันเพราะว่าเวลาเดียวกันทั้งแกน x และแกน y นะครับ Vy ที่จุดเราวิเคราะห์ที่จุดตำแหน่งสูงสุดนี้นะครับตำแหน่งนี้ Vy เป็น0เพราะว่าตำแหน่งนี้จะมีเฉพาะความเร็วในแนวแกน x เราก็ใส่เป็น0ส่วน uy นั้นเท่ากับ u sin theta u sin theta ซึ่งผมพาวิเคราะห์ไปแล้วเมื่อสไลด์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ลบ gt ย้ายข้างมาจะกลายเป็น t เท่ากับ u sin theta ค่า g ที่คูณ t อยู่เนี้ยผมก็เอามาหารนะครับพอย้ายข้างแล้วก็แก้สมการหาค่า t เฉยอันนี้คือเวลาเฉพาะที่เคลื่อนที่จากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสูงสุดของการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์คือจุดนี้ แต่ว่าถ้าต้องการเวลาทั้งหมด เนื่องจากเวลาที่เคลื่อนที่ขึ้นตรงนี้กับเวลาที่เคลื่อนที่ลงมีค่าเท่ากัน ดังนั้นก็เราต้องการเวลาทั้งหมดเราคูณ2ก็กลายเป็น t เท่ากับ 2 u sin theta ส่วน g ก็ได้สูตรในการหาเวลานะครับ ก็คือสูตรนี้เนี่ยเราก็เก็บไว้แล้วในสูตรที่เราวิเคราะห์มานะครับ จากนั้นผมก็จะพาวิเคราะห์หาสูตรเรื่องของระยะ sy คือระยะสูงสุด ระยะสูงสุดเราก็ใช้ที่ตำแหน่งจุดสูงสุดเป็นตัววิเคราะห์เช่นเดิมนะครับ โดยสูตรที่ใช้คือ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก2บวก 2 as นะครับ as เราก็คือแค่ห้อยตัว y vy uy ay แล้วก็ sy นะเพราะว่าในแกน y จะมีความเร่ง ส่วน ay ก็มีค่าเท่ากับ g แต่ว่า g มันชี้ลงก็เลยตรงนี้กลายเป็นลบ g เราเขียนใหม่ก็ได้นะครับ ที่ตำแหน่งนี้ vy เป็น0แล้วก็ใส่0ไปเลย0กำลัง2ก็ได้0นะครับ uy เมื่อกี้วิเคราะห์ไปแล้ว uy เท่ากับ u sin theta sin ซีตา ทั้งหมดยกกำลังสอง แล้วก็ผมใส่ลบไปเลยนะครับ เพราะลบ a เนี่ยคือลบคือ g นะ ลบ 2g sy ย้ายข้างมาแล้วก็เอายกกำลังสองยกกำลังเข้าไปข้างใน เอา 2 มาฝั่งนี้ก็เป็น 2g sy เท่ากับ u กำลังสองแล้วก็ sin ยกกำลังสองซีตา แล้วก็ 2g มาหารก็กลายเป็น sy เท่ากับ u กำลังสอง sin กำลังสอง ซีตา ส่วน 2g ก็ได้ สูตรที่ 2 ของการหา sy คือสูตรนี้นะครับ จากนั้นผมจะพาหา sx นะครับ sx ตัวนี้นะ แนวแกน x ส่วน sx นะครับ เนื่องจากแนวแกน x เนี่ยความเร็วคงที่เราก็ใช้สูตร sx เท่ากับ vx คูณ t vx กับ ux ก็คือตัวเดียวกันเพราะว่าความเร็วมันคงที่ เราก็สามารถหาได้เท่ากับ u cos ซีตา คูณ t โจทย์ลักษณะนี้ถ้าเราหา t จากสูตรนี้มาได้แล้วเราก็แทนมาในนี้ได้เลยนะครับ ก็เราก็แทน u cos ซีตาลงไปแล้วก็แทน t จากที่หาได้ก็เป็นคำตอบของ sx ทันที แต่ว่าก็จะได้สูตรนี้ครับ แต่มันสามารถที่จะดัดแปลงได้อีกสูตรหนึ่งคือเราค่าของ t เนี่ย เท่ากับ 2u sin ซีตามาแทนในตัวนี้ จากนั้นก็จัดรูปแล้วก็ใช้ตรีโกณมาช่วยนะครับก็จะได้สูตรอีกสูตรหนึ่งคือสูตรนี้ถ้าใครจำได้ก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครจำไม่ได้เราก็หา t มาก่อน แล้วก็มาคูณกับ u cos ซีตา ซึ่ง u cos ซีตาคือ vx ความเร็วในแนวแกน x นั่นเอง อันนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีการดัดแปลงอีกนิดนึงคือเราต้องการหาความสูงในแนวนี้ sy เทียบกับ sx ก็คือเอา2สมการนี้มาหารกันนะ ซึ่งจะมีสามารถตัด ค่าได้เป็นรูปของ tan ซีตานะ sy ส่วน sx เท่ากับ1ส่วน4 tan ซีตาก็จะเป็นสูตร ของการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์นี่คือสูตรลัด แต่ถ้าบางโจทย์บางกรณีเนี่ยมันไม่สามารถใช้สูตรลัดได้ ต้องใช้สูตรพื้นฐานก็คือสูตรจากเรื่องของความเร็ว ความเร่งในส่วนของที่เป็น2มิตินะครับ จากที่อธิบายมา วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอ การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ไว้ในโอกาสนี้ แต่ว่าในตัวอย่างผมก็จะอธิบายในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ